รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดาและร้านมุกน้ำเพชรรับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชารับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยบริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะกับเรื่องราวที่รายการของเรานั้นทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและเราเป็นช่องทางที่สำคัญค่ะสำหรับการประชาสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆกิจกรรมดีๆที่ทางวัดนั้นได้จัดขึ้นและสำหรับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอะไรนั้นติดตามค่ะ
ในช่วงนี้ทางรายการขอพาคุณผู้ชมทุกท่านมายังอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อไปชมเรื่องราวดีๆกันที่วัดตาลเจ็ดยอดครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย หลวงพ่อ พระมหาจำนงจรัญธรรมโมเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอด ซึ่งได้ชักชวนญาติโยมได้มาร่วมกันสิบเอ็ดปีมาแล้วญาติโยมที่หลวงพ่อได้มาสร้าง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วัดตาลเจ็ดยอดตอนนี้ก็มีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี มีหลวงปู่เงิน และหลวงพ่อยังได้สร้างอีกสององค์ด้วยกัน มีทั้งหลวงปู่สด และก็หลวงปู่ทวด หลวงปู่สดกับหลวงปู่ทวดนั้นหลวงพ่อได้หล่อเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกอบ ก็คาดว่าโดยประมาณออกพรรษาปีนี้ก็จะได้เร่งช่างสักนิดหนึ่งเพราะว่า เรารอญาติโยมก็ รอมาหลายเดือนแล้วอยากจะเห็นการติดตั้งหลวงปู่ทวด ซึ่ง หลวงปู่ทวดนี่ก็หน้าตัก สิบเมตรเต็มสูงประมาณสิบสามเมตร ฉะนั้นก็ญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพมาช่วยหลวงพ่อหล่อหลวงพ่อก็ต้องขออนุโมทนา ซึ่งวัดตาลเจ็ดยอดนี้เดิมทีนั้นหลวงพ่อก็ได้มาพัฒนา ตั้งแต่วัดเล็กๆเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนมาบัดนี้วัดตาลเจ็ดยอดนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วทั้งสถานที่ในการ ต้อนรับญาติโยมที่จะเข้ามาไหว้พระขอพรแล้วก็มาปฏิบัติธรรมช่วงนี้ก็จะมีทั้งญาติโยมและก็เยาวชนมาปฏิบัติธรรม อย่างเดือน กันยาที่หลวงพ่อจะจัดปฏิบัติธรรมก็โดยวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามวันด้วยกันเพราะว่า สถานที่หลวงพ่อพร้อมแล้วทั้งศาลาปฏิบัติธรรม ทั้งต้นไม้แล้วก็บุคลากร ในการที่จะสั่งสอนญาติโยมและก็เยาวชนของเราให้ เป็นคนดีในสังคมเพราะว่า ปีนี้ทางมหาเถรสมาคมให้มีการปฏิบัติธรรมชักชวนญาติโยม ให้มารักษาศีลห้า จากวัดตาเล็กๆเมื่อย้อนกลับไปสิบปี แต่ทุกวันนี้ <coughs> วัดตาลเจ็ดยอดนั้นก็เป็นที่รู้จักของญาติโยมทั่วไปแล้ว เดินทางมาก็ไม่ไกลเลยหัวหินมา ทุกวันนี้หัวหินนั่นก็ได้มีอุทยานราชภัฏ มีกษัตริย์เจ็ดพระองค์ด้วยกันถ้าญาติโยมมาชมกษัตริย์เจ็ดพระองค์แล้วก็เลยมาอีกหน่อยนึงก็ประมาณสักประมาณ ยี่สิบกิโลได้นะเลย ปราณบุรีมาเหมือนกับเราลงใต้นะก็วัดตาลก็จะอยู่ซ้ายมือ ซึ่งปีนี้ วัดตาลเจ็ดยอดนั้น <coughs> หลวงพ่อก็ได้รับพระ บุคคลดีเด่นซึ่งหลวงพ่อก็ได้ไปรับที่วังน้อยนะก็ถือว่าหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้หลวงพ่อก็ได้สร้างหลายๆอย่างกันด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวัตถุถาวร และหลวงพ่อก็ได้ช่วยสร้างโรงเรียนตาลเจ็ดยอดก็เสร็จไปแล้วเป็นอาคารสี่ชั้น ศาสนบุคคลก็ได้ส่งลูกพระลูกเณรไปเรียนหนังสือ อย่างพระก็ส่งไปที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามไปเรียนปริญญาโท ไปเรียนฝ่ายปฏิบัตินะไปเรียนพระกรรมฐาน เพื่อที่จะนำมาความรู้ได้มาสั่งสอนญาติโยมที่วัดตาลเจ็ดยอดแล้วก็ยังส่งลูกเณรไปเรียนภาษาบาลี ที่วัดวังยาวฉะนั้นอย่างน้อยๆวัดตาลเจ็ดยอดของเราเนี่ยญาติโยมถือว่าไปเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะเชิญชวนญาติโยมเข้ามา นอกจากมาไหว้พระสวดมนต์แล้วอยากจะให้มาปฏิบัติธรรมสักศุกร์เสาร์อาทิตย์โยมมาได้เลย หลวงพ่อในนามพระมหาจำนงก็ขอต้อนรับญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่ามาท่องเที่ยวมาไหว้พระมาพักผ่อนทั้งทางร่างกายและจิตใจโดยการมาร่วมกันปฏิบัติธรรมรักษาศีลมาร่วมกันก่อร่างสร้างบุญ โดยในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับก็จะมีการจัดงานมหาสังฆทานตักบาตรพระ สามร้อยสามสิบสาม รูปทำบุญวัดตาลเจ็ดยอดครบรอบ สามสิบสาม ปี และที่วัดแห่งนี้ก็ยังได้ร่วมกันสืบสานประเพณีการทอดกฐินสามัคคีด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยครับ
เวลาที่ไปแต่ละวัดคงจะได้เห็นนะคะว่าแต่ละวัดนั้นนะคะมีกิจกรรมในการส่งเสริมเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่ต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งค่ะก็คือการที่จะให้พุทธศาสนิกชน มีส่วนในการช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มีส่วนในการก่อสร้างถาวรวัตถุ เพื่อให้สิ่งนี้ยืดยาวตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เนื่องใน มหามงคล ในช่วงที่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และพี่น้องชาวพุทธทั้งประเทศ ได้มีความดำริที่จะสร้างพุทธสถาน ของหลวงปู่ดุลอติโล ซึ่งในการริเริ่มในครั้งนี้นั้น เป็นความคิดดั้งเดิมของ ท่านนิรุตเจริญพันธ์ อดีตสวจังหวัดสุรินทร์ และท่านกรรณิกาเจริญพันธ์อดีตสสจังหวัดสุรินทร์ ทั้งสองนั้นมีเจตนาอันสูงส่งที่จะ ก่อสร้างพุทธสถานของหลวงปู่ดุลอติโลในครั้งนี้ จึงได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งเพื่อดำเนินการก่อสร้างซึ่งขณะนี้ก็เริ่มดำเนินการไปบ้างแล้วส่วนหนึ่ง ก็อยากจะเรียนท่านทั้งหลายครับว่า หลวงปู่ดุลนั้นเป็นที่เคารพนับถือของ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และพี่น้องชาวพุทธ ทั้งประเทศนอกจากนั้นแล้วอาจจะเป็นชาวพุทธ ต่างประเทศซึ่งมีความ เคารพมีความศรัทธาใน คุณงามความดีของหลวงปู่ดุลในครั้งนี้ด้วยและคิดว่าเราจะ ตั้งใจว่าจะ เปิดพิธีในการ วางศิลาฤกษ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์เก้า น.ส่วน รายละเอียดต่างๆนั้นกระผมจะมอบให้แต่ละท่านได้ช่วยกรุณาให้รายละเอียดเพื่อพี่น้องที่รับฟังใน รับชมในครั้งนี้ ได้ทราบรายละเอียดโดยโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ในการดำเนินการก่อสร้างรูปหล่อหลวงปู่ดุลในครั้งนี้นั้น มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอยู่ประการสามประการด้วยกันคือในประการที่หนึ่งนั้นก็เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ธรรมประวัติ วัตรปฏิบัติของหลวงปู่ดุล ประการที่สองเพื่อเป็นปูชนียสถานเป็นศูนย์รวมจิตใจสำหรับ พุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศที่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ต่อหลวงปู่ดุลครับในประการที่สามเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธธรรมของจังหวัดสุรินทร์และ ดินแดนอารยธรรมของอีสานใต้ครับ
วัดโยธาประสิทธิ์แห่งนี้ วัดแห่งนี้ เป็นวัดที่หลวงปู่เมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตของสุรินทร์และเป็นเจ้าอาวาสวัดบูรพาราม ท่านมีดำริเห็นว่า วัดในเมือง ไม่สะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจหลายอย่าง โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมที่เกี่ยวกับ กรรมฐาน ทรงกรม หรืออย่างอื่นนะครับจึงได้ มองหาที่ที่เป็นที่เหมาะสมที่เป็นที่วิเวกก็ได้ มาเจอ สถานที่ที่เป็นวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับ จนกระทั่งว่า เมื่อเวลาล่วงเลยสามสิบกว่าปีที่หลวงปู่ได้ละสังขารไป พวกเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็รำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน จึง พิจารณาดูสถานที่ในการก่อสร้างแล้วเห็นว่า วัดโยธาประสิทธิ์แห่งนี้ซึ่งเดิมชื่อว่าวัดป่าโยธาประสิทธิ์เหมาะด้วยประการทั้งปวงก็จึง ได้มา จัด สร้างองค์ รูปเหมือนหลวงปู่และให้ท่านประดิษฐานไว้ตามวัตถุประสงค์และตามความที่ท่านทั้งสองได้กล่าวนำมาสักครู่นี้ครับ ขอบคุณครับ
จากปรากฏการณ์คลื่นพลังศรัทธาของสาธุชนที่ได้หลั่งไหลมาร่วมบุญกันที่วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่จังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผู้คนนั้นมีความนับถือและก็ศรัทธาในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีเยอะกันจริงๆหลายท่านก็ศรัทธาเพราะคำสอนหลายท่านบอกว่านับถือบูชาท่านแล้วที่ผ่านมาชีวิตก็เจอแต่สิ่งดีๆการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายก็รุ่งอธิษฐานขอในเรื่องใดๆแล้วก็มักจะประสบความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาเสมอก็ถือเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละท่านนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พูดตรงกันนั่นก็คือแค่ได้เข้ามาณสถานที่แห่งนี้ก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังบุญพลังบารมีที่ยิ่งใหญ่ได้เห็นชิ้นส่วนต่างๆโดยเฉพาะชิ้นส่วนของใบหน้าของท่านเจ้าประคุณแล้วถึงกับบอกว่ามีความงดงามแล้วก็มีความเหมือนราวกับท่านเจ้าประคุณมีชีวิตจริงๆและก็สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ยากเกินอธิบายเหมือนราวกับท่านกำลังเพ่งกำลังมองพวกเราด้วยสายตาแห่งความเมตตาแล้วก็รับรู้ได้ถึงบุญบารมีที่พวกเราได้มาร่วมกันทำร่วมกันสร้างให้กับหลวงปู่ท่านนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ราบรื่นทำธุรกิจไม่ราบรื่นก็ก็ไม่ใช่หรอกไม่ราบรื่นแต่ไอ้ตรงเนี้ยของที่เรามีอยู่อ่ะมันเหลือทีนี้พอเราอธิษฐานขอท่านก็มันก็ได้มาทุกเดือนเราก็ได้เต็มออเดอร์ออเดอร์นี้ได้มีเท่าไหร่ก็ขายได้หมดอ่ะพอเราตั้งใจแล้วเราศรัทธาเงี้ยตั้งใจทำทุกอย่างอะท่านที่บางทีตั้งใจทำนะก็ดีอ่ะ
เอ่อเรียนมีลูกฝาแฝดคู่แรกเป็นผู้หญิง ก็อยากมีผู้ชายพอดีสามีเขาบูชาสมเด็จโต ก็เอาเอามาอธิษฐานเขาบอกพ่อโตขอลูกชายสักคนเถอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกหญิงอีกอะไรเงี้ย ปรากฏว่าคืนวันที่อธิษฐานเนี่ย มีเด็กผู้ชายมาอยู่ตรงหน้าเราในฝันเนี่ยใส่เอี้ยมขาวเหมือนพระเพิ่งสึกใหม่ๆนะมาเรียกแม่แล้วเราก็เห็นไอ้จูเขาเราก็จำว่าอุ้ยเนี่ยเราเราต้องได้ลูกชายแน่เลยจนคลอดก็ผ่าออกเหมือนเด็กในฝันเป๊ะเลยนะคะแล้วก็เด็กคนนี้ก็เป็นผู้ที่ทำให้เราเนี่ยมาทางสายธรรมแล้วมันมหัศจรรย์ซึ่งเดียนทุ่มเทสร้างที่ปฏิบัติธรรมจนหมดหมดเงินหมดตัวแต่มันมหัศจรรย์นะมันมาแบบวันหนึ่งเป็นล้าน <laughs> มันมาจริงเจ็ดแปดแสนเป็นล้านไม่ได้บอกนะคะว่าให้งมงายว่า เอ่อเมื่อเราทำบุญแล้วเราต้องหวังผลตอบแทนไม่ได้บอกแบบนั้นแต่พูดให้เห็นว่าธรรมะ จะคู่กับจิตใจ ของมนุษย์ ด้วยบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นั่นก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของบางท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางมาสร้างบุญใหญ่ร่วมกับทางวัดแห่งนี้กันนะครับจะศรัทธากันอย่างไรจะมีความเชื่อกันแบบไหนแต่ทุกคนที่มาก็ล้วนมีเป้าหมายที่จะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้ชั่วลูกชั่วหลานสืบต่อไปและด้วยพลังเช่นนี้แหละครับที่จะทำให้อีกหลายๆวาระสามารถประสบความสำเร็จสมความตั้งใจกันได้ต่อไปนะครับ
จากทั้งหมดสามสิบสองวาระสามสิบสองชิ้นโยมในแต่ละเดือนถ้ามีเจ้าภาพร่วมกับอาตมาหนึ่งชิ้นอาตมาก็หล่อสองชิ้นถ้ามีเจ้าภาพสองชิ้นนะร่วมกับอาตมาหนึ่งชิ้นเป็นสามชิ้นก็ลดไปสองเดือนเนี่ยจ้ะนั้นความศรัทธาจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระอาจารย์รูปเดียวขึ้นอยู่กับศรัทธาญาติโยมที่มากันด้วยนะจ๊ะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมนะวาระหน้านะซึ่งเป็นวาระที่สิบสี่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหล่อส่วนหน้าอกด้านขวาของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีอย่าลืมนะจ๊ะชวนกันมาพากันมาหรือช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับอาจารย์อีกแรงหนึ่งสมเด็จพระจารย์โตได้สำเร็จไวๆเจริญพรด้วยจ้ะสาธุ
สำหรับชาวพุทธแล้วนะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องโชคดีค่ะที่พระพุทธศาสนานั้นนะคะได้มีเรื่องราวของการให้การบริจาคสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่เป็นคนที่มีจิตเมตตาและพร้อมที่จะทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรมทางช่องห้า เอ่อ เช้ามืดทุกๆวันเสาร์เช้ามืดณเวลาตีห้าครึ่ง อยู่ในขณะนี้ โยมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาล วันเข้าพรรษาหรือยังอยู่ในช่วงเทศกาลพรรษา ญาติโยมท่านสาธุชนก็ <coughs> ได้หลั่งล้นสายทานศรัทธากันมา ทำบุญ ใส่บาตรไหว้พระปิดทองถวายสังฆทาน ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี มาสร้างคุณงามความดีกัน ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือมาไหว้องค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จที่สวนสวรรค์ลานบุญ แล้วก็พร้อมกันนั้นยังได้มา <coughs> กราบ ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิม ไทยสวยเอี้ยะชัยสิงเอี้ยะ นะเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองรักษาดวงชะตา แล้วก็ <coughs> มากราบ ขอบพระคุณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เออเจ้าความมหากษัตริย์ที่ ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทยให้กลับคืนมาได้ให้เราท่านทั้งหลาย อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุก หลวงตาก็ต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้หลั่งล้นสายทานหลั่งล้นแล้วหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมา ออกเนืองแน่นวัดเป็นประจำทุกๆวันนะฮะ แล้วเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะวันอาทิตย์ ที่วัดกระบือก็จะมีโรงอาหาร โรงทานนะ ตั้งโรงทานเป็น ออกร้านให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้เดินทางมากราบ นมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถก็ได้มาทานข้าวปลาอาหารกันมีกาแฟข้าวปลาอาหารให้ทาน ญาติโยมท่านสาธุชน ได้เข้าไปกราบ ไหว้อธิษฐานขอพรแล้วก็ส่วนมากก็จะได้สำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนา <coughs> ก็จะนำมาพวงมาลัยและไข่ต้ม มาถวายกันเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด ก่อนที่จะบันทึกรายการคุยกับญาติโยมในวันนี้ ช่วงเช้าโยมก็นำเอา สังฆทาน ของมาถวายแล้วก็เอาพวงมาลัยไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อในอุโบสถนะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่ยังไม่เคยมาก็เชื้อเชิญเจริญพรลงมากราบอธิษฐานขอพรดู จน เดี๋ยวนี้หลวงพ่อโตในอุโบสถโยมก็จะขนานนามว่า หลวงพ่อโตหมอยา นะหลวงพ่อโตเปรียบเสมือนหมอยาโยมมากราบอธิษฐานขอพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ขอให้สูญสลายขอให้หายไปแม้แต่โรคมะเร็งโรคหลายๆโรคนะ ที่เป็นอยู่กราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตแล้วก็ <coughs> โรคภัยไข้เจ็บสูญสลายหายไป แม้แต่แม้แต่บอกหมอบอกว่า ท่านผู้นี้จะต้องเสียชีวิตละ คือ ต้องตาย นะภาษาที่ว่าต้องตายการที่ไปช่วยชีวิตโคกระบือให้ รอดปลอดภัยก็ขอให้คุณแม่นี้รอดปลอดภัยหายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย คือโคกระบือถ้าอยู่ในคอก นะ ในคอกที่โรงฆ่าเนี่ยอย่างไรก็ตามเขาต้องถูกฆ่า แต่เมื่อเราไปช่วยชีวิตเข้ามาได้แล้วเนี่ย เขาก็จะรอดพ้นจากการฆ่าเพราะฉะนั้นเราที่กำลังโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจะต้องถึงกับวาระสุดท้ายคือต้องตาย ขอช่วยชีวิตโคกระบือที่หลวงตาถ่ายมาเนี่ย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ถวายหลวงพ่อโต นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะโยมที่ เราบอกว่าส่วนมากคนที่ ตั้งท้องไม่พึงประสงค์ไปทำแท้งเนี่ย เราลองอธิษฐานนะขอช่วยชีวิตโคกระบือที่กำลังตั้งท้องเดี๋ยวนี้ยังท้องอยู่ ยังไม่ออกแต่ว่ารอดพ้นจากการถูกฆ่าแล้ว ขอช่วยชีวิตกระบือที่กำลังตั้งท้องขอให้ ลูกของเราเนี่ย ก็ขอฝากงานกฐินสามัคคีของวัดหัวกระบือ ก็จะทอดกันในวันอาทิตย์ที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนในเวลาประมาณบ่ายสองโมงก็มีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเลืองโลดเป็นประธานผู้อุปถัมภ์และคุณคุณโยมม่วย โยมมุ้ยบุญสุขเลิกม่วยอารีบุญสุขก็รับเป็นเจ้าภาพขวายพระไตรแล้วก็ <coughs> สายทางหัวกระบือนี้ แล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชนมีกุศลธรรมก็เชื้อเชิญเจริญพรร่วมเป็นเจ้าภาพไทย ทอดกฐินสามัคคีกันในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนหลวงตาก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้ หลวงตาขอกราบรัตนามรวมปตบะเดชะบรปัจจัยและขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอพระองค์ทรงหายจากการพระประชวรทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะท่านผู้ชมหลายท่านนะคะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นแฟนรายการของเรานะคะอาจจะไม่สะดวกในการติดต่อเราตามที่อยู่ที่เป็นโซเชียลมีเดียต่างๆก็สามารถที่จะส่งเป็นไปรษณียบัตรนะคะในการแนะนำวัดต่างๆหรือว่าจะพูดคุยกับเราก็ได้เราขึ้นที่อยู่ไว้ให้แล้วนะคะวันนี้รัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดาและร้านมุกน้ำเพชรรับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชารับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยบริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์